เลยเหรอวะ
เออ ตายดิ เรือแตกไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
แต่คือว่าเขามาถูกทางเขาเพราะเรือมันต้องขับขวาเขามาริมนู้นเลย
แต่ อ่า
แต่เจ็ตเนี่ยคือแข่งกันมาย่านกลางคลองแล้ว
ผมหล่นเรือครับแล้วเรือวิ่งเข้าไปชน
มันต้องเรียกกู้ภัยเราต้องโทรเรียกกู้ภัยแล้ว
ตายเลยเหรอวะ
เออ ตายดิ
เอาเรือหัวมันแหลมด้วย
ใช่ แบบหลังว่าเบอะออกไปเลยอ่ะ ดูดิ เรือแตกไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ คนอยู่ไหนอ่ะ เฮ้ย ลอยไปไหนไม่รู้อ่ะ
มันเสยกันยังไงวะพี่
มันเกยกันไปเลยไงไอ้
หน้าเจจีหน้าเป็นเยอะ
ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะพี่
เจ็ตเจ็ตสกีเขาแข่งกันมาครับ
ครับ
แล้วก็เจ็ตสกีเนี่ยตกคลื่น
ครับ
คนขับเจ็ตสกีกระเด็นลงน้ำแล้วแล้วเจ็ตสกีมันพุ่งข้ามฝั่งไป
อืม
เรือทางนู้นก็มา เลยมาเสยจนชนกัน
ไอ้ที่สามศพนี่มาจากเรือเรือ
มาจากเรือกระบะ
มากับเรือกระบะอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ส่วนผู้ขับเจ็ตสกีคือไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม
ไม่เป็นอะไรเลยครับ
อืม
พอตัวกระเด็นออกจากเรือไปก่อนจากเจ็ตไปก่อน
อืม แล้วอันนี้คนที่เสียเสียชีวิตเป็นคนแถวนี้ไหมครับพี่
ใช่ครับคนที่นี่เลยครับ
ก็คือ ประมาณขี่สวนกันแหละ
ใช่แต่คือว่าเขามาถูกทางเขา เพราะเรือมันต้องขับขวาเขามาริมนู้นเลย
แต่ อ่า
แต่เจ็ตเนี่ยคือแข่งกันมาย่านกลางคลองแล้ว
เขาแข่งกันมากี่คันครับ
ใช่มาสี่ลำ
ก็คือเรือกระบะนี่เขาชิดขอบแล้ว
ใช่
แต่
อยู่ริมนู้น
แต่เขา เจ็ตสกีเขาแข่งมาสี่ลำ
ใช่
แล้วก็
แข่งกันมาเลยสองลำหลังก็อยู่ข้างหลังแต่ไอ้ลำที่ชนเนี่ยคือลำที่สอง
อืม ก็เหมือนเสียหลัก
ใช่ใช่ คือเจอคลื่นแล้วไม่เบาอ่ะ
อ่าครับ
ตัวก็เอาไม่อยู่ตัวก็หล่นจากไอ้เจ็ตมา
ยังไงอะ
เรือหลุดครับ
เรือหลุดหมายถึงพี่ขับเจ็ตสกีมาใช่ไหม
ครับผม
ลำไหนอะครับ
ลำน้ำเงินครับ
ลำน้ำเงินแล้วอีกอีกลำหนึ่งมายังไงอะ
ไม่รู้ครับพี่ภาพตัด
อ๋อ
หล่นเรือผมหล่นเรือครับ
เขาเหมือนมาเกยเกยเรือพี่อะเหรอ
ผมหล่นเรือครับแล้วเรือวิ่งเข้าไปชน
หล่นเรือ
ครับ
หมายถึงว่าตัวพี่หล่นจากเรือเจ็ตสกีเรือมันก็เลยพุ่งพุ่งไปขวางลำใช่ไหม มากลับมาจากวัดหลวงพ่อโตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ